เอาละครับกระสีผมมาพบกันแล้วผมรับไม่ได้ระบบคัดลอกภาษาวนาผมวันนี้เป็นตอนที่ 2621 ถึงตอนที่ 2622 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ อาชญะในสวรรค์จากตระกูลเชียวผู้นี้เธอนั้นมีชื่อว่าเชียวเมียวมานและมีสมญานามว่าเจ้าแห่งความลึกลับเย่เทียนไม่สามารถตัดสินความแข็งแกร่งของเจ้าแห่งความลึกลับได้ในขณะนี้แต่มันไม่ควรจะอ่อนแอเพราะท้ายที่สุดแล้วเธอนั้นมีบรรพบุรุษในขอบเขตต้นกำเนิดท่านสูงซึ่งตัวเขาได้ทำการบ่มเพาะเธอด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดที่มีดังนั้นความแข็งแกร่งของเธอก็คงจะไม่ธรรมดาจะแน่นอนหลังจากนั้นไม่นานเราอาชญะในสวรรค์ที่ได้ถูกคัดเลือกก็ได้เดินทางมาถึงเย่เทียนได้ทำการจ้องมองดูและเห็นว่ามีอาชญะในสวรรค์ที่รวมตัวกันอยู่ในที่แห่งนี้ทั้งสิ้น23 คนที่จะเข้าสู่เตียนสมบัติพร้อมกับเจ้าแห่งความลึกลับหลังจากนั้นไม่นานขอบเขตต้นกำเนิดจากตระกูลเชียวก็ได้พาเจ้าแห่งความลึกลับและเย่เทียนรวมถึงอาชญะในสวรรค์คนอื่นไปยังดินแดนสมบัติดังกล่าวในเวลานี้อาชญะในสวรรค์ทั้งหมดต่างกันตั้งตารอคอยเพราะท้ายที่สุดแล้วหากพวกเขาสามารถเข้าไปในดินแดนสมบัติแห่งนี้ได้พวกเขาก็มีความหวังที่จะรับโอกาสที่ดีเช่นกันเวลาได้ผ่านไปอย่างช้าๆหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงจุดหมายปลายทางมันอยู่ในที่แห่งนี้เจ้าเห็นทัพน้ำแข็งของตระกูลเชียได้ชี้ไปที่เทือกเขาที่คดเคี้ยวด้านหน้าของเขาและได้กล่าวขึ้นมาเอาละเข้าไปด้วยกันเถอะเจ้าแห่งความลึกลับได้กล่าวขึ้นมาหลังจากนั้นอาชญะในสวรรค์คนอื่นก็ได้ติดตามเจ้าแห่งความลึกลับเข้าสู่เทือกเขาอันคดเคี้ยวแห่งนี้และหลังจากที่ผ่านไปสักพักหนึ่งพวกเขาก็พบว่าโลกภายนอกนั้นมันไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่พวกเขาเห็นภายใต้ความว่างเปล่าในที่แห่งนี้มันกว้างใหญ่ไปอย่างมากและยังมีบรรยากาศที่มีความประหลาดอยู่และทันใดนั้นพวกเขาก็เริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้นและทำการปกป้องเจ้าแห่งความลึกลับเพราะท้ายที่สุดแล้วภารกิจของพวกเขาก็คือการปกป้องเจ้าแห่งความลึกลับถ้าหากเจ้าแห่งความลึกลับตกตายพวกเขาก็คงจะเดือดร้อนเช่นกันและขอบเขตต้นกำเนิดขั้นสูงของตระกูลเชียก็คงจะไม่ละเว้นพวกเขาอย่างง่ายดายจะแน่นอนเจ้าแห่งความลึกลับมันมีอะไรอยู่ในดินแดนสมบัติแห่งนี้ตระกูลเชียวของเจ้าน่าจะรู้อะไรบางอย่างใช่หรือไม่อาชญะในสวรรค์คนหนึ่งได้ทำการกล่าวถามอาชญะในสวรรค์คนอื่นต่างก็ย่องมองไปที่เจ้าแห่งความลึกลับเช่นเดียวกันและรอคอยคำตอบจากเจ้าแห่งความลึกลับเพราะท้ายที่สุดแล้วยิ่งพวกเขาเข้าใจสถานที่แห่งนี้มาเท่าไร พวกเขาก็ยิ่งสามารถปกป้องเจ้าแห่งความลึกลับได้ดีขึ้นเท่านั้นเจ้าแห่งความลึกลับไม่ได้ทำการปิดซ่อนมันอีกต่อไปและได้กล่าวขึ้นมาว่าดินแดนสมบัติแห่งนี้มันมีทรัพยากรพิเศษหลายอย่างอย่างเช่นทรัพยากรไขกระดูกไม้ไผ่แห่งความว่างเปล่าข้าต้องการทรัพยากรชนิดนี้เพื่อทำการฟื้นฟูร่างกายของข้าที่กำลังจะพังทลายลงมันเป็นทรัพยากรที่สามารถฟื้นฟูรากฐานที่เสียหายจากการฝึกฝนได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากพวกเราทำการฝึกฝนร่างกายทองคำในสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบและถ้าหากพวกเราล้มเหลวพวกเราก็จะสามารถนำเอาไขกระดูกไม้ไผ่แห่งว่างเปล่าออกมาเพื่อทำการฟื้นฟูได้และยังมีทรัพยากรอีกประเภทหนึ่งนั่นก็คือหินต้นกำเนิดแห่งความว่างเปล่าซึ่งของเหลวต้นกำเนิดแห่งความว่างเปล่าสามารถสกัดออกมาได้จากหินต้นกำเนิดแห่งความว่างเปล่าซึ่งมันจะสามารถยกระดับจิตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดได้อย่างรวดเร็วที่แท้มันก็มีไขกระดูกไม้ไผ่แห่งความว่างเปล่าและหินต้นกำเนิดแห่งความว่างเปล่าอาชญะในสวรรค์คนอื่นต่างก็ประหลาดใจไปอย่างยิ่งทรัพยากรทั้งสองประเภทนี้มันมีค่าไปอย่างมากสำหรับพวกเขาและมันไม่สามารถหาซื้อได้ในโลกภายนอกนอกจากนี้ถ้าหากตระกูลเชียสามารถจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อทำการจ้างพวกเขาในการปกป้องเจ้าแห่งความลึกลับตามันนั้นจะต้องมีของเหลวไม้ไผ่แห่งความว่างเปล่าจำนวนมากภายในที่แห่งนี้ในเวลานี้เจ้าแห่งความลึกลับได้กล่าวเสริมขึ้นมาว่าตระกูลเชียของพวกเราเคยส่งกลุ่มอาชญะระดับโบราณเข้ามาสำรวจในที่แห่งนี้เป็นเวลานานแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันมีสมบัติล้ำค่าชิ้นอื่นอยู่หรือไม่พวกเราจำเป็นจะต้องทำการสำรวจด้วยตัวเองนอกเหนือจากนี้แล้วมันยังมีอันตรายไปอย่างมากอาชญะในสวรรค์ทุกคนได้โปรดระมัดระวังตัวด้วยเพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเขานั้นก็ไม่อยากตกตามอาชญะในสวรรค์ทุกคนต่างก็มีอนาคตที่สดใสดังนั้นพวกเขาจึงไม่อยากจะตกตามภายในสถานที่เช่นนี้เมื่อไรก็ตามที่พวกเขาตกตามแม้ว่าจะเป็นทรัพยากรจำนวนเท่าใดมันก็จะไร้ความหมายสำหรับพวกเขาหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้มองเห็นทะเลไม้ไผ่ที่ไร้ที่สิ้นสุดซึ่งพวกมันแต่ละต้นนั้นมีขนาดเท่ากับโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับอันไร้ที่สิ้นสุดนั่นคือไม้ไผ่ที่ดำบานเหนือสวรรค์อาชญะในสวรรค์ทุกคนต่างก็ตื่นเต้นไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ทุกต้นแต่สามารถให้กำเนิดของเหลวไม้ไผ่แห่งความเปล่าตาพวกมันจะต้องมีการตรวจสอบเพื่อทำการค้นหาคำตอบเสียก่อนทุกคนระวังเอาไว้สักหน่อยอาจจะมีสิ่งมีชีวิตพิเศษที่ซ่อนตัวอยู่ในต้นไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์เหล่านี้ก็ตามความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นทรงพลังไปอย่างมากเมื่อเทียบกับอาชญะในสวรรค์ในขอบเขตกระไดไปกระโดดเก้าขังทั่วไปและตระกูลเชียก็ได้ส่งพวกเขา เข้ามามากกว่า10 ตนอาชญะระดับโบราณเกือบทั้งหมดที่เดินทางมาในที่แห่งนี้ต่างก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักและมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เดินทางกลับมาซึ่งเขาก็ได้ตกใจในไม่ช้าเจ้าแห่งความลึกลับได้ทำการกล่าวเตือนมันน่าจะเป็นเพราะผึ้งไม้ไผ่แห่งความเปล่าใช่หรือไม่อาชญะในสวรรค์ผู้หนึ่งได้ทำการสอบถามใช่แล้วมันคือสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เจ้าแห่งความลึกลับพญานาคตอบรับในเวลานี้เราอาชญะในสวรรค์ก็ได้ก้าวเข้าสู่ป่าไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ทีละคนหลังจากที่เข้าไปแรกอาชญะในสวรรค์แต่ละคนก็ได้ใช้จิตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดของพวกเขาเพื่อทำการสำรวจความว่างเปล่าภายในไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์เหล่านี้เจตจำนงแห่งนั้นไม่อาจจะสามารถตรวจสอบได้และเป็นไปไม่ได้ที่จะทำการแทรกซึมเข้าไปในต้นไผ่ที่ดำบานในสวรรค์เหล่านี้มีเพียงเจตจำนงในขอบเขตต้นกำเนิดเท่านั้นที่สามารถทำได้และเหล่าอัจฉริยะในสวรรค์คนอื่นที่เข้ามาภายในที่แห่งนี้ต่างก็มีจิตจำนงต้นกำเนิดอันนี้ว่างเปล่าอันนี้ก็ว่างเปล่าแต่ในกระดานหาผึ้งไม้ไผ่แห่งความเปล่าขนาดยักษ์ที่จะระวังโลกความจริงและภาพมาจากก็ได้โผล่ออกมาจากภายในต้นไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์และได้ทำการโจมตีอาชญะในสวรรค์ทันทีความสามารถในการโจมตีและการสังหารของผึ้งไม้ไผ่แห่งความเปล่านั้นน่าสะพรึงกลัวไปอย่างมากมันทันรวดเร็วและรุนแรงและมีความเชี่ยวชาญในการทำลายการป้องกันแต่อย่างไรก็ตามพวกเขานั้นก็เป็นอาชญะในสวรรค์ในขอบเขตกระดานกระดูกเก้าครั้งที่มีชื่อและตัวตนที่ถูกโจมตีก็คืออาชญะในสวรรค์ในขอบเขตกระดานกระดูกเก้าครั้งที่ชื่อเจ้าแห่งสมุทรดังนั้นเขาจึงสามารถตอบโต้ได้เป็นเรื่องปกติตุ้มตุ้มตุ้มอาชญะในสวรรค์ผู้นี้ได้ทำการต่อสู้กับผึ้งไม้ไผ่แห่งว่างเปล่าแม้ว่าเขาจะสามารถปราบปรามศัตรูได้แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะฆ่าคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วกุญแจสำคัญก็คือเมื่อไรก็ตามที่มันรู้ว่ามันไม่ใช่คู่ต่อสู้มันก็จะสามารถซ่อนตัวอยู่ในต้นไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ได้ผึ้งไผ่แห่งว่างเปล่ามันสามารถเพิกเฉยต่อต้นไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์และเดินทางเข้าไปได้อย่างง่ายดายแต่สำหรับอาชญะในสวรรค์คนอื่นพวกมันไม่สามารถทำได้พวกเขาต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการต่อตัวต้นไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ซึ่งมันทำให้ฝ่ายมีเวลาที่จะหลบหนีดังนั้นการที่จะพัดสังหารผึ้งไผ่แห่งข้องป่านั้นจึงค่อนข้างยากมาทำการร่วมมือจากการมันซาเจ้าแห่งความลึกลับได้กล่าวขึ้นมาและทันใดนั้นอาชญะในสวรรค์คนอื่นก็ได้โจมตีเช่นกันและพี่เถียงก็ทำการโจมตีตุ้ม ทักษะศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ของอัจฉริยะในสวรรค์เหล่านี้ต่างก็ถูกใช้งานขึ้นมาอัจฉริยะในสวรรค์บางคนได้ใช้ทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ประเภทควบคุมอาณาเขตเพื่อทำการกักขังผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าโดยตรงทำให้มันไม่สามารถหลบหนีไปได้และทันทีหลังจากนั้นเย่เทียนและคนอื่นก็เข้าทำการโจมตีตู้จากการโจมตีครั้งแรกครั้งแรกที่ทำการโจมตีเข้าใส่ร่างกายของผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่ามันนั้นก็ได้ตกตายภายในไม่กี่วินาทีหลังจากที่ทำการสังหารผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าเจ้าผู้ลึกลับก็ได้เดินทางเข้ามาจากนั้นก็ทำการหักหาของผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าและได้ทำการเก็บนำผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าออกมาจากหางของมันนำผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าเรานี้พวกเรามาแบ่งกันเถอะถึงมันจะไม่ดีเท่าของเหลวไม้ไผ่แห่งห้องป่าก็ตามแต่มันค่อนข้างดีเช่นกันเจ้าแห่งความลึกลับได้กล่าวขึ้นมาขอบคุณเจ้าแห่งความลึกลับที่ทำการแบ่งปันอาชญะในสวรรค์คนอื่นก็ได้ทำการกล่าวขอบคุณพวกท่านเป็นคนสังหารมันดังนั้นพวกเราจะต้องทำการแบ่งกันเจ้าแห่งความลึกลับได้กล่าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มที่จริงแล้วเธอไม่ได้ดูถูกน้ำผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่านี้เลยแต่ถ้าหากเธอแบ่งปันมันให้กับพวกเขามันก็จะทำให้พวกเขาพยายามอย่างหนักขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่ทำการแบ่งน้ำผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าเสร็จสิ้นเอาล่ะพวกเรามาทำการค้นหาของเหลวไม้ไผ่แห่งห้องป่ากันต่อดีกว่าเจ้าแห่งความลึกลับได้กล่าวขึ้นมาหลังจากนั้นอาชญะในสวรรค์จำบันป่าก็ยังคงออกค้นหาไขกระดูกไม้ไผ่แห่งห้องป่าต่อไปพวกเขาได้ทำการค้นหาต้นไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ที่ละโตและในกระดานหานอาชญะในสวรรค์ผู้หนึ่งก็ได้ตะโกนขึ้นว่าต้นไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ต้นนี้มีไขกระดูกไม้ไผ่แห่งห้องป่าอยู่จากนั้นอาชญะในสวรรค์คนอื่นก็ได้เดินทางเข้าป่าพวกเขาได้ทำการตรวจสอบและได้ยืนยันว่าด้านในของต้นไม้ต้นกำเนิดในสวรรค์ต้นนี้สามารถให้กำเนิดไขกระดูกไม้ไผ่แห่งห้องป่าขึ้นมาได้ทำลายมันซะเจ้าแห่งความลึกลับได้กล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นตุ้มอาชญะในสวรรค์คนอื่นได้ทำการโจมตีไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ต้นนี้ตุ้มตุ้มตุ้มไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ได้แตกออกมาจากด้านในอย่างรวดเร็วเผยให้เห็นไขกระดูกไม้ไผ่แห่งห้องป่าไขกระดูกไม้ไผ่แห่งห้องป่ามันมีสีเขียวพร้อมกับสีขาวแผ่ออร่าสีเขียวมาจากจุดที่มันแตกหักมันมีของเหลวไม้ไผ่ห้องป่าอยู่ในที่แห่งนี้จำนวนไม่น้อยเลยจากนั้นเจ้าแห่งห้องป่าก็ได้หยิบสมบัติมิติออกมาและได้ทำการเก็บเกี่ยวของเหลวไม้ไผ่ห้องป่าเหล่านี้ออกไป แม้ว่าตระกูลชีจะสัญญาว่าจะมอบทรัพยากรที่เป็นประโยชน์บางส่วนให้กับอัจฉริยะในสวรรค์เหล่านี้แต่พวกเขาจะต้องออกจากที่แห่งนี้ได้เสียก่อนดังนั้นไขกระดูกไม้ไผ่ของพวกเรานี้จะต้องส่งสมบัติให้กับเจ้าแห่งความลึกลับเพื่อทำการปกป้องมันเอาไว้เอาละเคลื่อนไหวต่อกันดีกว่าเจ้าแห่งความลึกลับได้กล่าวขึ้นมาในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเย่เทียนและคนอื่นก็ได้ทำการค้นพบของเรียวไม้ไผ่แห่งห้องป่าในไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์เดือดเธอและยังได้พบกับผึ้งไผ่แห่งห้องป่าเป็นค้างคาวอีกตัวแต่พวกมันก็ได้ถูกสังหารลงทีละตัวด้วยความเร็วของป่าไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์นี้โอกาสที่จะพบไขกระดูกไม้ไผ่ของป่านั้นก็มีระดับที่สูงเช่นกันดังนั้นในตอนนี้อัจฉริยะในสวรรค์ทุกคนล้วนแต่อยู่ในอารมณ์ที่ดีเรายิ่งพวกเขาค้นพบไขกระดูกไม้ไผ่ของป่ามาเท่าไรพวกเขาก็จะยิ่งได้รับรางวัลมายิ่งขึ้นภายในอนาคตและยิ่งไปกว่านั้นสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่แห่งโอกาสและสมบัติในแดนสมบัติแห่งนี้ก็คงจะมีมากกว่านี้อย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามมันยังมีอัจฉริยะในสวรรค์อีกจำนวนหนึ่งที่ดูเคร่งขรึมและระวังตัวตลอดเวลาพวกเขาไม่ได้ผ่อนคลายแม้แต่น้อยและยิ่งเจ้าแห่งความลึกลับนั้นเธอได้ระมัดระวังตัวตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เธอไม่อยากจะตกตายในที่แห่งนี้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เธอจะไม่ประมาทหรือเข้าไปในป่าไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์นี้มีของเรียวไม้ไผ่แห่งของป่าอยู่อันนี้ก็มีข้าเองก็พบไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ที่มีของเรียวไม้ไผ่ของป่าด้วยเช่นกันพวกเขาได้พบว่าไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ภายในพื้นที่แห่งนี้มากกว่า10ต้นมันได้ให้กำเนิดไขกระดูกไม้ไผ่ของป่าขึ้นมาพร้อมกันในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดต่างก็ตะโกนตึงตุ้มตุ้มตุ้มพวกเขาได้ทำการโจมตีไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์ทีละตนเพื่อที่จะรับของเรียวไม้ไผ่แห่งของป่าโดยเร็วที่สุดแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนได้ใช้พรสวรรค์ในการขัดรอบเพื่อทำการตรวจสอบสถานการณ์โดยรอบเพื่อป้องกันไม่ให้ผึ้งไม้ไผ่ของป่าเข้ามาทำการโจมตีแต่ในกระดานหันในความคิดของเย่เทียนมันก็ปรากฏว่าจำนวนผึ้งไม้ไผ่ของป่าต่างกำลังเพิ่มขึ้นทีละตัวและพวกเขาได้ถูกเปิดล้อมอย่างรวดเร็วไม่ดีแล้วมีผึ้งไม้ไผ่ของป่าจำนวนมากได้ปรากฏตัวขึ้นรีบออกจากที่นี้เดี๋ยวนี้เย่เทียนได้ทำการกล่าวเตือนผึ้งไม้ไผ่ของป่ามันดูที่ไหนกับอาชญะในสวรรค์เหล่านี้รู้สึกงุนงงพวกเขาไม่รู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของผึ้งไม้ไผ่ของป่าแม้แต่น้อยแต่ไม่นานผึ้งไม้ไผ่แห่งของป่าก็ได้ไกลเข้ามาและเป็นเรื่องปกติที่พวกมันจะสามารถสัมผัสได้ทันใดนั้นการแสดงออกของพวกเขาก็ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ได้ทำลายต้นไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์พวกนี้ต่อรีบทำการหลบหนีเร็วค่ะและในทันทีพวกเขาก็ทำการปกป้องเจ้าแห่งความลึกลับเพื่อทำการจากไปแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาได้ถูกปิดล้อมหลังจากนั้นไม่นานอาชญะในสวรรค์เหล่านี้ก็ได้ปะทะเข้ากับผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าตุ้มตุ้มตุ้มการต่อสู้ที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามจำนวนของผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่านั้นมันมีมากเกินไปมันมีผึ้งไม้ไผ่ของป่านับร้อยกำลังทำการเปลี่ยนพวกเขาอยู่ซึ่งมันจะได้กับพยัคฆ์ในสวรรค์นับร้อยในขอบเขตกระจายประกระโดดเก้าขาพวกเขาไม่สามารถต้านทานสิ่งนี้ได้ในเวลานี้พวกเขาจะต้องทำการปกป้องเจ้าแห่งความลึกลับให้ได้และถ้าหากเป็นเรื่องดีพวกเขาก็อาจจะมีชีวิตรอดแต่ทันใดนั้นรูปแบบค่อยกลของพวกเขาได้ถูกทำลายและอาชญะในสวรรค์ก็ได้ถูกปิดล้อมโดยผึ้งไม้ไผ่ของป่าจำนวนมากและยิ่งไปกว่านั้นผึ้งไม้ไผ่ของป่ามันยังสามารถโจมตีเข้าไปในไม้ไผ่ต้นกำเนิดในสวรรค์อีกด้วยความสามารถในการใช้ชีวิตของพวกมันนั้นติดทรงพลังไปอย่างมากพวกเขาแทบจะไม่สามารถสังหารผึ้งไม้ไผ่ของป่าได้เลยในเวลานี้เจ้าแห่งความลึกลับได้ทำการต่อสู้เพราะเธอได้ตกเป็นเป้าหมายของผึ้งไม้ไผ่ของป่าประมาณ10ตัวตุ้มตุ้มตุ้มเจ้าแห่งความลึกลับได้ทำการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเธอได้แสดงความแข็งแกร่งของเธอออกมาแต่จำนวนในขอบเขตต้นกำเนิดกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดในสวรรค์เธอนั้นแทบจะมีทุกอย่างแต่อย่างไรก็ตามเธอยังไม่ได้ทำการฝึกฝนร่างกายทองคำในสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบแต่เธอได้ทำการควบแน่นหัวใจในสวรรค์โลหิตสีทองในสวรรค์และกระดูกสีทองในสวรรค์ด้วยความแข็งแกร่งของเธอเธอสามารถรับมือกับผึ้งไม้ไผ่ของป่าได้มากกว่า10ตัวในเวลาเดียวกันได้ซึ่งมันก็ได้เกิดขึ้นในทันทีผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าประมาณ10ตัวได้ทำการโจมตีเธอพร้อมกันจู่ๆเจ้าแห่งห้องป่าก็สัมผัสได้ถึงวิกฤตที่กำลังจะมาถึงแต่ในช่วงเวลาวิกฤตนี้เย่เทียนก็ได้ทำการโจมตีเขาได้ถือหอกดาบซึ่งเป็นอาวุธกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดและได้โจมตีออกไปด้วยพลังงานทั้งหมดเพียงแค่การโจมตีครั้งเดียวมันก็ได้ทะลุร่างของผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าและสังหารพวกมันในทันทีหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าและในการโจมตีแต่ละครั้งผึ้งไม้ไผ่แห่งห้องป่าไม่สามารถหลบหนีได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่แทบจะไม่สามารถชนะได้เจ้าแห่งจุดจบเจ้าแห่งความลึกลับรู้ว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากและตระกูลของเธอก็ได้บอกว่าเย่เทียนนั้นเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในการทดสอบแต่เธอก็ไม่คิดว่าจะแข็งแกร่งมากถึงขนาดนี้และหลังจากที่เย่เทียนทำการสังหารผึ้งไม้ไผ่ของเผ่าเรานี้เสร็จสิ้นเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการเก็บซากศพของพวกมันเพราะนำผึ้งไม้ไผ่ของเผ่านั้นดูในร่างกายของพวกมันซึ่งเป็นสมบัติที่ดีเช่นกันเจ้าแห่งความลึกลับมากับข้าซะข้าจะพาเจ้าออกไป เย่เทียนไม่ได้ตาบอดพอที่จะคิดว่าเขานั้นสามารถสังหารผึ้งไม้ไผ่ห้องป่าทั้งหมดภายในที่แห่งนี้ได้แต่หากมีผึ้งไม้ไผ่ห้องป่าที่แข็งแกร่งเข้ามาเขาก็คงจะเดือดร้อนและอาจจะไม่สามารถปกป้องเธอได้ด้วยซ้ำดังนั้นเขาจะต้องออกจากที่แห่งนี้พร้อมกับเจ้าแห่งความลึกลับและค่อยตัดสินใจว่าจะบุกเข้ามาในที่แห่งนี้อีกหรือไม่ตกลงเจ้าแห่งความลึกลับพญานาคฮินดูและได้ทำการติดตามเย่เทียนไปและอาชญาในสปองคนอื่นต่างก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อหลบหนีจากการปิดล้อมในครั้งนี้เวลาได้ผ่านไปอย่างช้าๆและในที่สุดเย่เทียนก็ได้ออกมาพร้อมกับเจ้าแห่งความลึกลับและอาชญาในสปองคนอื่นก็ได้ออกมาทีละคนแต่พวกเขาทั้งหมดต่างได้รับบาดเจ็บสาหัสยังมีอาชญาในสวรรค์ที่ยังไม่ได้ออกมาเจ้าแห่งความลึกลับตระหนักได้ว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติและอาชญาในสวรรค์ผู้นั้นคงไม่สามารถหลบหนีออกมาได้และตามที่คาดการเอาไว้เธอได้ทำการติดต่อกับอาชญาในสวรรค์คนดังกล่าวแต่ก็ไม่ได้มีการตอบรับซึ่งมันหมายความว่าอาชญาในสวรรค์ผู้นี้มีโอกาสที่จะตายข้างในสูงไปอย่างมากฟื้นฟูบาดแผลก่อนเย่เทียนได้ทำการกล่าวเตือนเจ้าแห่งความลึกลับและคนอื่นได้เริ่มทำการฟื้นฟูตัวเองเจ้าแห่งความลึกลับได้นำกระดูกไม้ไผ่ห้องป่าบางส่วนออกมาและนำไปแจกจ่ายให้กับอาชญาในสวรรค์คนอื่นเพื่อทำการฟื้นฟูเพื่อให้อาการบาดเจ็บของพวกเขาฟื้นฟูขึ้นมาอย่างสมบูรณ์โดยเร็วเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาจะทำการหารือกันอีกครั้งว่าจะเข้าสู่ป่าต้นไผ่ต้นกำเนิดแห่งสวรรค์อีกหรือไม่สิ่งที่เทียมไม่รับบาดเจ็บดังนั้นเขาจึงไม่ทำการรักษาแต่เจ้าแห่งความลึกลับยังคงมอบกระดูกในจำนวนเท่ากันให้กับเย่เทียนอยู่ดีไม่เช่นนั้นมันคงจะไม่ยุติธรรมต่อเย่เทียนเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้ากันแต่ขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับผมครับ